วิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำ ความผูกพันชั่วลูกชั่วหลาน ร่วมสืบสานยาวนาน ในความภาคภูมิใจวีรชนไทย อร่อยล้ำได้อรรถรส บนถนนสายโรตี ปลาตะเพียนใบลาน สัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ งานศิลป์ขั้นสูง กับงานหัตถกรรมหัวโขนจำลอง หัตถกรรมอรัญญิกมีดพระชื่อดัง เที่ยวครบทุกสัมผัส อร่อยล้ำได้อรรถรส ที่พระนครศรีอยุธยา